สวัสดีค่ะ สมาชิกสาวซ่าที่รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะผอ.สุดินคะอ่าวันนี้มาเยี่ยมผอ.สุดินนะคะ แต่เช้าเลย กว่าจะได้คิวของท่านเนี่ยต้องรอกันหลายเดือนนะคะอ่าวันนี้ก็นัดหมายท่าน เก้านาฬิกาตรง แต่ดิฉันมาสายเล็กน้อยนะคะ ต้องขอโทษผอ.สุดินด้วย
ครับครับไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรนะคะ
ยินยินดียินดีรอ
อ่า ปีงบประมาณนี้นะคะผอ.สุดินก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่เกษียณอายุราชการนะคะ เห็นไหมคะท่านยังหนุ่มยังแน่นเลยนะคะอ่าเราก็มายินดีกับท่านนะคะสำหรับวันนี้เป็นสกู๊ปพิเศษที่ทำเพื่อสมาชิกสาวซ่าจิตอาสานะคะ ซึ่งมีภรรยาของท่านเป็นสมาชิกอยู่นะคะ ท่านผอ.สุดินก็สนับสนุนเราตลอดนะคะ ล่าสุดนี้ก็คือ ขึ้นเงาะให้เราแต่เช้านะคะ แล้วก็เราไปร่วมบุญกันที่โรงเรียนบ้านบ่อเจ็ดลูกนะคะวันนี้ขอสัมภาษณ์ผอ.สุดินเป็นพิเศษนะคะ ก็เชื่อว่าผอ.สุดินก็จะให้ข้อมูลนะคะกับเรานะคะผอ.สุดินคะผอ.สุดินพบกับคุณครูอัมพร ที่ไหนคะ ที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
อ๋อตอนนั้นบรรจุใหม่ๆปี สามศูนย์นะอ่าก็เรียกเรียกตัวเลือกโรงเรียนลงไปบ้านเกาะสาหร่ายเกาะโตดนะอ่าก็
อ่า แล้วใครใครอยู่ก่อนใครคะผอ.สุดิน
ผมลงไปก่อนเลยบรรจุก่อนเลยอ่าสิบสิบหกธันวาสามศูนย์แล้วก็เว้นไปปีหนึ่งพอปีสามสอง สามสองนี่ก็ เอ่อมีเอ่อเขตส่ง อ่าวิทยากรอิสลามศึกษาไป
อืม
นะครับ
ผอ.สุดินต้องต้องจำได้นะคะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะหกสิบแล้วต้องต้องระลึกได้นะคะ
จำจำได้
อย่าอย่าหลงหลงลืมลืมนะคะไม่ได้นะคะ
เออ ปีปีปี
เรื่องนี้
ปีสามหนึ่งปีสามหนึ่งอ่ะผมบรรจุสามศูนย์เออสามหนึ่งสามหนึ่งเออประมาณสามหนึ่งไม่ใช่สามสองสามสองนี่แต่งงานนะ
เออเออสามหนึ่งบ้างสามสอง อ๋อโอเค เราได้ข้อมูลเพิ่มเลยค่ะว่าสามเอ่อสามหนึ่งนี่พบกัน
เออ เออเออ เออเออบรรจุสามศูนย์แล้วเว้นอะไรเว้นไปประมาณสามหนึ่งนั่นแหละ
อ่า ไม่ไม่ผอสุดีนั้นมันจุดสามศูนย์แล้วก็คุณครูอัมพรมาสามหนึ่งเกาะสาลายนะคะอ่าโรงเรียนบ้านเกาะสาลายเกาะโตดเกาะโตด
ใช่สามศูนย์ปลายปี ใช่ ก็สลายตอนนั้น ก็ส่งไปตำแหน่งตำแหน่งวิทยากรอิสลามศึกษาไป
อ่าพอเอ่อคุณครูสุดีเอ่อผอสุดีนั้นตอนนั้นก็เป็นคุณครูสุดีนะคะอ่าอาจารย์หนึ่งระดับสาม
นะครับ อืม ใช่ใช่ใช่ อาจารย์หนึ่งระดับสาม
อ่าส่วนวิทยากรอิสลามศึกษานี่ก็คือคุณครูอัมพร
อืม คุณครูอัมพรนะ
เอ่ออัมพรนามสกุลเดิมอะไรคะ
อัมพรทองศรีสันเออ
อ๋ออัมพรทองศรีสันนะคะ สกุลเดิมทองศรีสันนะคะ
เออเออใช่
อ่ะแล้วประทับใจอะไรคุณครูอัมพรคะถึงได้ปิ๊งกัน
โอ้ยตอนนั้นตอนสาวๆมันสวยนะ
โอ้ตอนนี้ก็สวยค่ะตอนนี้ก็สวยค่ะ
เออ อืมตอนนั้นสวยกว่า
อ๋อตอนนั้นสวยกว่าแล้วแล้วในโรงเรียนมีครูอัมพรเป็นผู้หญิงคนเดียวเหรือคะ
อืมนะครับแล้ว แล้ว มีผู้หญิงหลายคนด้วยเลยอายุมากก็มีแต่ว่าที่รุ่นรุ่นบรรจุคราวๆกันนั้นมีผู้หญิงอยู่สองสามคนแต่ว่าเขาพาแฟนกันไปแล้วพี่
อืม อ๋อครูอัมพรนี่คือสวยปิ๊งสดใส
เออ เออเออ
อ่าไป
ใช่
ปิ๊งเลยใช่ไหมคะผอสุดิน
ปิ๊งปิ๊ง เลขเลขไม่ทันปิ๊งอะไรก็ต้องเอ่อทำวางท่าคนเลยเออ
อ๋อวางท่าวางท่าวางท่าผอสุดินวางท่านะคะคุณครูอัมพรครับผอสุดินวางท่า
เออ เออเออเออ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้จักอะไรแล้วก็
เออไม่รู้ว่าสาวเจ้ามีแฟนมาบ้างหรือยังอ่าอ่าอ่า
มาเออใช่ใช่ใช่ก็ยังไงอ่ะ ก็ มันพูดไม่ถูกนั่นแหละเพราะว่า <laughs> เออปิ๊ง
อ่ามันพูดไม่ถูกแต่ก็ปิ๊งแล้วแหละปิ๊งแล้วโอเคตัดสินใจช่วงนั้นอ่าอ่า
เออเออ เออแล้วช่วงนั้นพอดีก็บรรจุแล้วก็มีงานทำไว้ด้วยอะ ยังไงก็ถ้าหาเมียได้ก็หาเสียเลย
เอาหาซะเลย
ก็พอดีจังหวะนั้นก็ตัวน้ำก็ไม่มีหนุนก็ไม่มีไฟก็ไม่มี ไม่หมายความว่าทำงานเสร็จพอค่ำก็มืดก็
อ่า ไม่รู้จะไปไหน
เข้าบ้านพักกันรถไปไหนแหละ
อ่าอ๋อนึกว่าจะหาคนทำกับข้าวคนซักผ้าอะไรแบบนี้
นะครับพออยู่กันบ้านพัก มาเตรียมเตรียมก็ใช่ใช่แล้วคิดว่า
<laughs> อันนี้ก็ใช่ด้วยนะอันนี้ก็ใช่ด้วยเออเออเออ
ใช่ใช่ใช่ ก็ก็คิดคิดว่าถ้าเป็นไปได้หาเมียได้ก็หาเลยแหละ
เออดิฉันเคยเคยพบครูนะคะเคยพบครูที่เขาบอกว่าแม่นี่หาเมียนี่ไม่ใช่ไรนี่ทำกับข้าวไม่เป็นซักผ้าก็ขี้คลานแต่พอสุดินไม่ใช่แบบนั้นนะคะไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นอ่า
พอดี อ่า อ่าอ่าไม่ใช่แบบนั้นนะ คือพอได้เมียแล้วมันซักเองรีดเองกัน
อ่าแล้วตอนนี้นะคะตอนนี้มามาจนถึงณบัดนี้คือคือชีวิตการแต่งงานนั้นถือว่าเท่าไหร่กี่ปีแล้วนะพอสุดิน
อ่า อ่าอ่า โอ้แต่งงานปีสามสองนี่หก หกแปด
หกแปดหกสามสิบหกปี
เอ้ย สามสิบสามสิบหกปี
อ่าสามสิบหกปีเนี่ยผอสุดินกับคุณครูอัมพรเนี่ยก็มีทายาท
อืม อืมมี
สามคนแล้วก็อ่าตอนตอนนี้ทุกคนก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ล่าสุดนะคะน้องฮัสซาน
สามคน ใช่ เออดีใจ
น้องฮัสซานคุณอักษรที่พวกเราช่วยลุ้นกันนะคะโดยเฉพาะดิฉันเนี่ยต้องไปแก้บนนะคะแต่ไม่บอกใครนะคะ <laughs> ดิฉันก็จะแก้ภาษาดิฉันนะคะแล้วก็ <laughs> ภาษาดิฉันนะคะดิฉันขออุบไว้ก่อนนะผอสุดินนะอ่า
อืม เออ ป้ามัน ป้ามันลุ้นกว่าเพื่อนเลยแต่ว่าแต่ว่าไม่บนไม่อะไรเลยลุ้นอยู่ในใจนู่นแหละ
อ่า อ่าไม่ไม่นี่บนนะคะเพราะว่าที่บนนะบนของกินเพราะว่าอยากกินสิ่งนั้นด้วย <laughs> อยากกินสิ่งนั้นด้วยนะคะก็เลยก็เลยบนภาษาดิฉันนะคะเรื่องนี้ครูอัมพรก็ไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องอ่าแต่ว่าเราดีใจนะคะที่
กินแพ้เหลา เออ อืม อืมอืมอืม อืม
อ่าลูกสามคนนะคะก็ประสบความสำเร็จนะคะก็รอน้องฮัสซานนะคะที่จะไปนราธิวาสกันนะคะ
อืม ครับ
อ่าก็ก็เป็นอะไรที่ในชีวิตสมรสของอ่าคุณครูสุดินนะคะกับคุณครูอัมพรเนี่ยซึ่งพวกเราสาวซ่านี่คะก็ดีใจนะคะดีใจดีใจที่ว่ามาถึงตอนนี้ณตอนนี้นะคะผอ.สุดินเนี่ยกำลังจะเกษียณนะคะ อ่าอยากให้ผอ.สุดินเนี่ยพูดอะไรกับสาวซ่าเราสักนิดนึงไม่พอใจอะไรไหมหรือว่าดีใจที่เมียได้ออกจากเรือนไป <laughs> ไปทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ช่วยช่วยพูดหน่อยนะคะช่วยพูดหน่อย
คือ คืออย่างแรกที่ว่าประทับใจสาวซ่าก็คือ ยังไงก็ยังมีคนอยู่เป็นเพื่อนเมียเวลาผัวไม่อยู่
<laughs>
ครับ เออเฉพาะเฉพาะคนแก้แก้บ้านนี่
อ่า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 
เออเวลา
มีมีเหมือนกันนะคะที่ว่าครูอัมพรไม่ค่อยจะยอมไปกับพวกเราเออแต่
ไม่แต่ว่าแต่ว่าพอเอ่ยปากนี่ไปทุกที <laughs> ไม่ปฏิเสธเลยอันนี้
เออเออเออ
นี่บอกความลับหลานนี่ที่จริงงั้นงงหลงวันที่เตรียมขึ้นลองกองไว้วันเสาร์วันศุกร์นี้เข้าใจว่าวันเสาร์นี้ก็ไปตกลงเพิ่งบอกเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ว่าอาจังหวัดพิษ
เมื่อวานว่าว่าหลงวันหลงวันหลงวันอ่าหลงวันก็บอกว่าเออก็เออสมมาควรแล้วนะคะที่เกษียณ
<laughs> ลงวัน นะเออ แกเสียใจ
<laughs> สมมาควรแล้วนะคะที่เกษียณเออพอดีพอดีดิฉันวันนี้เตรียมเตรียมตัวกับผอ.สุดินคือจะมาเผาครูอัมพรกัน
นี่นี่ เออเว้น เอออย่ายอเออ
<laughs> จะมาเผาครูอัมพรกัน นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเออ เอ่อหลังเกษียณแล้วนี่นะคะคิดว่าจะทำอะไรเป็นเป็นอะไรหรือว่าท่องเที่ยวหรือว่าพักผ่อนหรือว่าทำสวนอะไรผอ.สุดินกับคุณครูอัมพรนี่วางแผนไว้จะทำอะไรบ้างคะ
วางแผนจริงๆแล้วคือไม่ได้วางแผนก็ใช้ชีวิตปกติแค่ไม่ไปโรงเรียนแค่นั้นเอง
แกไม่ไปโรงเรียนคือตอนนี้ก็เริ่มซ้อมนะคะเริ่มซ้อมมาโรงเรียนสายสักนิดนะคะปกติอันแปดโมงจะถึงโรงเรียนก็ให้ถึงสักแปดสิบห้าอะไรตอนนี้ซ้อมแล้วนะคะซ้อมแล้วซ้อมแล้วอ่าดิฉันก็จะเกรงใจนะคะว่าจะโทรสักหกโมงครึ่งก็โทรสักเจ็ดโมงครึ่งอะไรแบบนั้นนะคะ
อืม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  ซ้อม เออใช่ใช่นัดไว้เก้าโมงวันนี้
อ่าเพราะกลัวว่าอ่า วันวันนี้นัดเก้าโมงค่ะวันนี้นัดเก้าโมงก็เป็นเอ่อฤกษ์งามยามดีนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เอ่อเห็นว่าผอ.สุดินก็จะอะไรคะ
อืมอืม อืม
จะเข้าประเมิน พี เอ
เออพรุ่งนี้รับการประเมินพีรอบสุดท้าย
นะเนี่ยนี่ต้องทำอ่า อ่าต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์นะคะอ่าต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์อ่าดิฉันดีใจนะคะที่ผอ.สุดินได้มาเกษียณณโรงเรียนบ้านโคกประดู่อ่าซึ่งเป็นสถานที่อ่าโรงเรียนหรือว่าสถานที่ศึกษาแห่งแรกนะคะแห่งแรกของดิฉันนะ
อืม อืม เป็นรุ่นน้อง ผมเป็นเออผมเป็นรุ่นน้องเลยนะ
อ่าแห่งแรกไม่ไม่นี่เป็นที่เรียน
แห่งแรกด้วย อ๋อ
นี่เป็นที่เรียนของดิฉัน
ที่เรียนด้วย
อ่าดิฉันมาเรียนที่นี่ครั้งแรกนะคะไม่ใช่โรงเรียน้เมืองสตูลนะ
โอ ดีใจด้วยดีใจด้วยได้มาเป็นอะไรอ่ะ
อ่า อ่าแล้วก็เป็นความใฝ่ฝันหนึ่งว่าในในครั้งหนึ่งในชีวิตราชการนะจะต้องมาปฏิบัติงานโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านโคกประดู่นี้ให้ได้แล้วก็ได้มาจริงๆอ่าปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก
อืม ได้มาจริงปีไหนปีไหนช่วงนั้น รุ่นรุ่นเขามีผู้ช่วยผอใช่ไหมรุ่นนี้อ่า
ค่ะอ่าปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ถึงสองพันห้าร้อยสามสิบหก
อืมสาม
มาในตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่
สามสี่สามหกผมตอนนั้นอยู่สาครเหนืออยู่แล้วสามสี่สามหก
อ่า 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออย่าลืมเอารูปของดิฉันที่ถ่ายกับโรงเรียนบ้านโคกประดู่เมื่อกี้นะคะมาแอคมาถึงก็แอคท่าเลยให้นักเรียนช่วยถ่ายให้สุดยอดมากนะคะอ่าด้วยความด้วยความเอ่อคิดถึง
อืม ให้คิดถึง
อ่าด้วยความคิดถึงแล้วก็ผอ.สุดินเอ่อเลี้ยงใหญ่วันที่เท่าไหร่คะที่นี่เลี้ยงใหญ่คือคือปิดปิดประตูโรงเรียนอะไรหมดเลยหมายถึงว่าอะไรเนี่ย
ที่ คือไม่ได้ประชุมไม่ได้คุยกับครูทีแต่นึกพูดคร่าวๆไปหรอกว่าเออหลังวันที่สามสิบของเครือข่ายเสร็จแล้วนี่ วันที่ วันพฤหัสที่เท่าไหร่อะ
เอ่อ
พฤหัส
วันพฤหัส
หลังสิ้นเดือนกันยา
หมายถึง
ประมาณวันพฤหัสหลังสิ้นเดือนสัปดาห์หลังสิ้นเดือนนั่นแหละ
ไม่ได้มันจะตรงกับคุณครูอัมพรวันที่สองตุลาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออจริงวันจริงวันเดียวกันเลยบอกแกแล้วใช่เพราะว่าจะมุทิตาจิตของโรงเรียนนั่นแหละทีนี้พอเป็นวันศุกร์กันพอดีพอดีนาย
เอาวันเดียวกันเหรอคะ ไม่วันที่สองเป็นวันพฤหัสค่ะ
นั่นแหละวันที่สองวันที่สองพฤหัสนั่นแหละแล้ววันศุกร์นั้นพอดีอ่าผู้ใหญ่บ้านอดีตประธานกรรมการนายอิสมาแอนหาสกุลและก็อดีตพานลงบ้านโคกประดูแกเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วก็แกเกษียณพร้อมกับผอก็เลยบอกเราแม่อ้วกินพร้อมกันนะวันถึงวันศุกร์มา
ใช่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  อ๋อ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 ไม่ใช่วันศุกร์นั่นคือวันที่สาม
ก็เลยวุ่น วัน ใช่ใช่นั้นวันศุกร์นั้นของชุมชนก็คือผอโรงเรียนหุ้นกับผู้ใหญ่บ้านอดีตประธานโรงเรียนแม่อ้ว
อ๋อถึงถึงวันที่สองงั้นอ่าผู้ใหญ่บ้านหุ้นกับผอ <laughs> อ๋อ
วันที่สองของโรงเรียน วันที่สองไม่วันที่สองผู้ใหญ่บ้านไม่เกี่ยวเฉพาะเฉพาะโรงเรียนกับเด็กกับครู
อ๋อวันที่สองไม่เกี่ยว อืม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 เออ
อืม นั่นแหละสองกับสาม
อ๋อ
อืม
ถ้าใครสะดวกนะคะสาวซ่าใครสะดวกนะคะที่จะแวะมาที่วันเอ่อวันที่สองอ่ะ
ครับก็พยายามอย่ามานะเพราะเราไม่เชิญคนนอก
ไม่งั้นเราไม่เราจะมาแตะเบรกตรงนี้ว่างานนั้นอลังการอะไรไหม
<laughs> น่าจะไม่มี
แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามันเงียบเงียบเราก็จะจุดประทัดใส่แล้วเราก็จะขับรถต่อไปโรงเรียนบ้านโตนปานันนะคะเราเราจะไปรวมตัวกันที่โน่นค่ะสาวซ่าตรงนี้เราไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่นะคะอ่าอ่า
เออ น่าจะไม่มีอะไร อืม เออเออใช่ใช่เออ
ดูดูมา
วันที่สองตรงกัน
มามาจัดตรงกันอีก
เราประชุมกรรมการไว้เมื่อนู่นเดือนที่แล้วนู่นเขากำหนดวันไว้แล้วว่าวันที่สองของโรงเรียนวันที่สามของชุมชน
อ๋อใช่ใช่ใช่งานนี้งานนี้ท่านผอเป็นเป็นเอ่อเจ้าบ่าวไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรมากเพียงแต่บอกเขาจะถามว่าว่างไหม
อืม อืม อืมใช่ อืม
อ่าว่างไหมวันนั้นวันนี้วันโน้นอ่าก็ได้คิวของท่านวันที่สองตุลานะคะเหลือเหลือราชการไปหนึ่งวันก็ไม่ว่าอะไรท่านนะอ่า
เหลือก็ก็หลังสามสิบ
ไม่ปกปกติอันวันที่หนึ่งตุลาคมจะเป็นวันสุดท้ายของการเกษียณวันที่หนึ่งตุลาคมมันผอสุดิน
กันยา วันสุดท้ายเหรอ
อ่าได้ขึ้นเงินเดือนอยู่นะ
นั้นเหรอ
เออเนี่ยนะเป็นการขึ้นเงินเดือนครั้งสุดท้าย
วันที่หนึ่งเงินเงินเดือนขึ้นแล้วเดือนตุลายังเงินเดือนขึ้นอยู่
เออวันที่หนึ่ง เดือน นั่นแหละขึ้นวันนั้นละวันเดียว
<laughs>
<laughs> แล้วก็เป็นเงินเดือนที่เอ่อผอสุดินจะรับไปตลอด
ก็ ก็เสียใจกันแหละเพราะว่าเงินเดือนชนอยู่เข้าปีที่สองนะ
อ่า อ๋อจะอ๋อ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 
<laughs> ก็เงินต่อแทนพิเศษนี่ไม่ได้
อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรค่ะให้ให้เราม
อืม อืม อืมอืม
ีเอ่อให้ก็ขอให้ผอสุดินมีสุขภาพดี
เออโอเคก็พยายาม
อ่าอยู่หล่อเหมือนเดิมอ่ายังรักษาหน้ารักษาอะไรไว้นะคะยัง
คือคือหน้าที่ดูตึงๆอย่างนี้
เออ
ปกติไอ้ที่บ้านนั้น คุณอำพรแกซื้อมันพร้าวไว้ให้ทาก็เลยทามันพร้าวทั้งหัวทั้งหน้า
อ๋ออ๋อ อ๋อเห็นไหมคะประสิทธิภาพของมะพร้าวนะคะที่ว่าสาวซ่ายังไม่เห็นนะคะตอนนี้พิสูจน์ชัดได้เลยที่ผอสุดินนะคะว่า
<laughs> มัน เออเออเออนั่นแหละ อืม เขาบอกว่าถ้าทามันพร้าวทุกเช้านี่ที่ผมนี่ผมมันจะดำไปตลอดนะ
อ่า อ่าผอสุดินนี่ไปไปดูกับเอ่อคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนต่างๆนี่ถ้าบอกได้เลยนะคะผอสุดินนี่ถ้าดูปั๊บจะทายว่าจะอยู่ประมาณสี่สิบเอ็ดปี
อ่า อืมอืม อ้าวโถ
อ่าสี่สิบเอ็ดปีนี่จริงจริงจริงเนี่ยไปเทียบกับเด็กเอ่ออะไรอ่ะเด็กมหกจบใหม่ๆยังได้เลยนะคะอืม
อ่าจริงเหรอเออ เออ อยากกี่ฮอกเด็กแล้ว
ยิ่งถ้าไปไปไปเดินกอดคอให้ซานนี่ก็คือพี่กับน้องนะเออพี่กับน้องนะคะ
เออเออเออนานแล้วไม่เดินกอดคออื
อ่า อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณผอ.สุดินนะคะที่ให้เกียรติแล้วก็สละเวลาให้กับสาวซ่านะคะอ่าได้มาฟังแนวคิดอะไรต่างๆ และก็สิ่งที่ผอจะทำผอ.สุดินกับคุณครูอัมพรจะทำนะคะ เราได้แนวคิดที่มีต่อคุณครูอัมพรแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสาวซ่ายินดี
สวัสดีค่ะ
ยินดีที่ได้อะไรอ่ะได้รับสมาชิกของอ่าคุณอักษรเข้าไปร่วมนะดูแล้ว คุณอักความพรมีความสุขมากที่อยู่กลุ่มสาวซ่าของพวกเรานี้ก็ ดีใจด้วย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถึงก็ปิดตรงนี้สวัสดี